สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปที่สี่นะฮะสำหรับ เอ่อ playlist ที่ชื่อว่า แก้หนี้ครบจบในเล่มเดียวนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือของแบงก์ชาติที่ออกมานะครับ แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยอ่านนะ แต่เพราะว่าผมก็ไปสืบเสาะค้นหามานะครับ แล้วก็เอามันอ่านแล้วก็ทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆฟัง ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการอ่านให้ฟังจริงๆนะ แต่ว่าอาจจะสอดแทรกประสบการณ์ข้อเท็จจริง ลงไปในคลิปนะครับ เพราะว่า อะไรก็ตามที่เกี่ยวที่เกี่ยวกับหรือข้อมูลมาจากแบงก์ชาติเนี่ย เอ่อ มันจะเป็นทฤษฎีซะค่อนข้างเยอะนะ ภาคปฏิบัติจริงอาจจะไม่ได้แบบนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าก็ไปต่อว่าแบงก์ชาติขนาด แบบไม่ได้เรื่องอันนี้ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นนะ แต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะปฏิบัติจริงไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> ผมก็เอาเนื้อหาสาระ ที่เป็นเรื่องจริงที่ผมเจอมานะครับ มาสอดแทรกให้ฟังแล้วกันนะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องที่ว่าหัวข้อนะฮะ บทเรียนจากก้าวที่พลาดของคนเป็นหนี้อ่านะ บทเรียนจากก้าวที่พลาดของคนเป็นหนี้นะ ผู้เขียนชื่อคุณชวนันท์ชื่นสุขและคุณอโนไทยพุทธาลีนะฮะจากแบงก์ชาตินะครับ ก็เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อหาสาระให้ฟังกันนะครับ นะก็ขออนุญาตอ่านเลยนะฮะ เนื้อหาสาระเขาว่าอย่างนี้ การจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล ทำให้กลุ่มงานแก้ปัญหาหนี้สินของประชาชนธนาคารแห่งประเทศไทยมีโอกาสพูดคุยกับลูกหนี้โดยตรงเป็นจำนวนมากอย่างคาดไม่ถึง จึงเป็นโอกาสเรียนรู้จากก้าวข้ามนะจากก้าวที่พลาดของคนเป็นหนี้นะครับ นะเจ้าหน้าที่ก็ถามว่าคำถามแรก พลาดแรกความไร้เดียงสานะครับบอกว่า ลูกหนี้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตแพง ประเมินไม่ถูกว่าแพงแพงอย่างไร และไม่รู้ว่าถ้าผิดนัดชำระหนี้หรือจ่ายชำระขั้นต่ำจะถูกเรียกเก็บค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แต่ละเดือนจึงต้องจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยที่สูงให้กับเจ้าหนี้จนหลายคนท้ออ่านะ การคิดดอกเบี้ยบัตรเครดิตนะในบทเรียนที่แล้วก็อธิบายไปแล้วนะเขาคิดสองก้อนนะ ก้อนแรกคือก้อนที่คุณ รูดซื้อสินค้าอันนั้นนะถ้าเกิดคุณไม่จ่ายเต็ม คิดเต็มๆเลยนะ ก้อนแรกคือดอกเบี้ยคุณคิดก้อนนั้น ก้อนที่สองก็จะคิดจากภาระหนี้เงินต้นส่วนที่เหลือที่คุณหักจ่ายขั้นต่ำไปแล้ว นะยกตัวอย่างเช่นคุณไปรูดซื้อโน้ตบุ๊ก สองหมื่น บาท พอสิ้นเดือนคุณจ่าย สองพัน บาทนะ จ่ายไม่ครบจ่ายแค่ขั้นต่ำคุณจะเข้าใจว่าคุณจะเสียดอกเบี้ยแค่เฉพาะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทคือหนี้ที่เหลืออยู่เท่านั้นนะไม่ใช่ในแง่ความเป็นจริงคือคุณจะเสียดอกเบี้ยสองก้อน ก้อนแรกคือ สองหมื่น บาทที่คุณรูดเพราะคุณจ่ายไม่ครบ นะครับคุณโดนเสียเต็มๆ สองหมื่น บาท ก้อนที่สองคือภาระหนี้คงเหลือจากที่คุณจ่ายขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นแปดพัน คุณโดนดอกเบี้ยอีกนะเพราะฉะนั้นคุณโดนดอกเบี้ยสองเด้งพลาดที่สองคืออะไรเขาบอกว่า พลาดที่สองคือโรคภูมิแพ้การตลาดนะเริ่มจากแพ้การตลาดของผู้ให้บริการทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการให้ใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะฮะหรือตัดแต้มแลกส่วนลดเงินสดหรือแลกสินค้าและยังแพ้ข้อเสนอดีๆเพื่อให้เปิดวงเงินสินเชื่อส่วนบุคคลแถมไม่มีหลักประกันด้วย ยิ่งทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายอีกทั้งยังแพ้ระบบการตลาดออนไลน์ที่เข้ามายั่วกิเลสได้ทุกเวลาไม่เลือกสถานที่สุดท้ายนะครับอาการภูมิแพ้ก็แสดงออกมาเป็นการใช้จ่ายเกินตัวและสะสมหนี้จนเกินกำลังการชำระหนี้คืนนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งมีโปรโมชั่นดีและลดแลกแจกแถม นะแล้วก็ รูดก่อนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วคุณผิดผิดเงื่อนไขเขานิดเดียวเนี่ยนะฮะมันมีคิดดอกเบี้ยทันทีเลยนะครับไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะบางคนจะเข้าใจว่ายังได้จ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ไม่ใช่นะถ้าเกิดคุณผิดเงื่อนไขเขาเนี่ยไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันจะ เปลี่ยนเลยนะครับกลายเป็นคิดดอกเบี้ยคุณเลยนะ แล้วก็ไอ้ภาคที่สองคือโรคโรคภูมิแพ้การตลาดเนี่ยผมอาจจะเสริมนิดนึงแล้วกันว่าโรคภูมิแพ้ช้อปปิ้งออนไลน์ <laughs> นะครับผูกการชำระเงินตัดบัตรเครดิตนะชอบอะไรก็กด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 นะแล้วก็ส่งกันของกันที่บ้านนั่นแหละนะตัวดีเลยนะครับก็นี่คือพลาดที่สองนะครับ พลาดที่สามคือไม่รู้หลักการบริหารเงินสองข้อสำคัญอ่าคือไม่รู้หลักการบริหารเงินสองข้อสำคัญมีอะไรบ้างข้อแรกคือลงทุนอะไรต้องให้คุ้มกับดอกเบี้ยอ่า ข้อที่สองคือต้องระวังไม่ให้เกิด maturity mismatch นะอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะแบงก์ชาติเขาก็จะมีภาษาอังกฤษแบบนี้แหละนะ อ่านะพลาดที่สามคือไม่รู้หลักการบริหารเงิน ข้อแรกคือลงทุนอะไรต้องให้คุ้มดอกเบี้ยคืออะไรนะเขาบอกว่าลูกหนี้จำนวนไม่น้อยเนี่ยนะครับใช้เงินกู้จากบัตรเครดิตไปซื้อสินค้ามาลงทุนเพื่อขายทำกำไรโดยไม่รู้เลยว่าจะขายได้เมื่อไหร่ในราคาเท่าไหร่ขณะที่จ่ายดอกเบี้ยสูงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเดิมเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดเป็นสินเชื่อบุคคลก็ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หลายคนนะฮะเอาบัตรเครดิตเอาสินเชื่อบุคคลสินเชื่อเงินสดเอาไปปล่อยเงินกู้นอกระบบให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูงหวังกินดอกเบี้ยหลายคนเจอผมเห็นมาแล้วนะ กู้ไปเรื่อยๆอ้าวเฮ้ยผ่อนดีผ่อนตรงขยายวงเงินไปเรื่อยจนสุดท้ายเจ้าลูกหนี้เบี้ยวสุดท้ายเรียบร้อยนะครับนี่คือกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองคือเอาบัตรเครดิตไปรูดซื้อสินค้า เอามาขายนะสั่งของมาจาก AliExpress Alibaba เถาเป่าอะไรก็ว่าไปนะเอามาขายนะครับแล้วก็กะว่าจะหมุนได้หมุนหมุนไปหมุนมาดอกเบี้ยกินหมดนะครับเพราะดอกเบี้ยมัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าถ้าเกิด margin หรือกำไรเราไม่มากเพียงพอที่จะ ที่จะเอามา service ดอกเบี้ยได้ก็อาจจะขาดทุนในระยะยาวแล้วมันจะกินทุนกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆจนคุณไม่รู้แบบที่คุณไม่รู้ตัวนะครับมันจะกินจนหมดนะครับคุณไม่รู้ตัวเลยคือแบบเฮ้ยสินค้าขายไปหมดแล้วไม่มีสต็อกแล้วแต่ทำไมกูยังเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่วะงงมากนะนะคือหนึ่งเนี่ยดอกเบี้ยมันกินทุนนะครับสอง คุณต้องบริหารสต็อกเป็นได้เงินมาต้องเอาเงินตัดหนี้เลย จะซื้อของไปใช้ก็รูดไปใหม่ไม่ใช่ว่า รูดซื้อของ พอได้เงินมาก็เอาไปใช้ก่อนไม่รู้หรอกว่ายอดขายที่เดือนที่แล้วกำไรเท่าไหร่ยอดขายเดือนที่แล้วกำไรแค่ หมื่นห้าพัน แต่คุณใช้ไป สามสี่ หมื่น อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อแรกคือลงทุนอะไรต้องให้คุ้มกับดอกเบี้ยนะคือเอาบัตรเครดิตไปใช้ทำธุรกิจอันนี้ไม่ใช่บัตรเครดิตเขามีเอาไว้ทำเป็นอะไรเขาเรียกสินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภคนะใช้แทนเงินสดนะใช้อย่างนี้ดีกว่าบัตรเครดิตคือการเอาไปใช้แทนเงินสดนะครับ ข้อที่สองที่คุณพลาดการบริหารเงินคือ นะเขาบอกว่าต้องระวังไม่ให้เกิด maturity mismatch นะฮะคือการนำสินเชื่ออายุสั้นไปลงในสินทรัพย์ระยะยาวเช่นเอาไปสร้างบ้าน นะย่อมมีโอกาสสูงที่ลูกหนี้จะหมุนเงินไม่ทันลูกหนี้จำนวนหนึ่งซึ่ง ใช้สินเชื่อบุคคลที่ดอกเบี้ยสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสินเชื่อระยะสั้นเพื่อเสริมสภาพคล่องมาสร้างบ้าน ทั้งที่ควรจะขอสินเชื่อระยะยาวที่ผ่อนได้นานและดอกเบี้ยต่ำ หรือลดขนาดบ้านหรือค่อยๆทยอยต่อเติมบ้านก็ได้ สุดท้ายเมื่อผ่อนชำระหนี้ไม่ได้กลายเป็นหนี้เสียและเมื่อลูกหนี้กับเจ้าหนี้ตกลงกันไม่ได้ด้วยเหตุผลใดก็ตามทำให้เจ้าหนี้ต้องฟ้องดำเนินคดีสุดท้ายถูกบังคับคดียึดทรัพย์หรืออายัดเงินเดือน นะ อันนี้หลายคนเป็น คือแบบ ผ่อนบ้านอยู่ไปขอกู้ต่อเติม แบงค์แม่งบอกไม่ให้นะคือแบบสมมุติว่าหลังคาแม่งไปหมดแล้วอะเข้าหน้าฝนแล้วกู้ก็ไม่ได้เอาต้องไปเอาบัตรเครดิตไปกดเงินสดออกมานะมาซ่อมบ้านซ่อมนู่นซ่อมนี่นะ อันเนี้ยผมว่าก็ยังโอเคนะถ้ายังได้แต่ผมเคยเจอนะเอออย่างเงี้ยเขายกตัวอย่างว่าคุณเอาเอาสินเชื่อประเภทระยะสั้นเนี่ยไปสร้างบ้านเนี่ยมันก็ไม่ถูกหลักนะผมเจอหลายคนเลยนะครับที่นะคือแบบมีความใฝ่ฝันว่าตัวเองอยากจะเป็น developer อยากเข้าสู่วงการอสังหาริมทรัพย์นะเห็นคนอื่นเขาทำใน YouTube เขารวยเขาทำนู่นทำนี่เขารวยรวยจริงกระเป๋าไม่รู้นะแต่ว่าอยากเป็นบ้างนะไม่ต้องมีเงินทุนสักบาทนะรวยด้วยเงินคนอื่นนะเป็นเจ้าของโครงการสร้างบ้านขายด้วยเงินคนอื่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ คืออะไรป่ะ ที่ก็ไปคุยกับเจ้าของที่นะเดี๋ยวขอโอนเดี๋ยวโอนให้นะแต่ผมจะสร้างบ้านให้บนบ้านของคุณลุงคุณป้าก่อนเลยเดี๋ยวขายได้กำไรแล้วมาแบ่งกันเงินก็ไม่มีนะเอาบัตรเครดิตไปรูดเงินสดออกมาใช้นะครับ สรุปสุดท้ายก็คือว่านะครับหนี้บัตรบานเลยนะบ้านก็สร้างไม่เสร็จเพราะหมดเงินหมุนแล้วนะครับลูกค้ามาดูก็ไม่ไม่เอาแล้วเพราะบ้านยังสร้างไม่เสร็จ ปัญหาต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ที่ผิดพลาดคือเอาเงินระยะสั้นไปลงทุนระยะยาว นะข้อแรกก็คือคุณจะลงทุนไหนคุณดูดอกเบี้ยด้วยว่ามันคุ้มหรือเปล่านะนี่คือพลาดที่สามคือไม่รู้หลักการบริหารเงินนะครับอ่า พลาดที่สี่นะก็บอกว่าอยากมีชีวิตที่พร้อม นะแต่การงานและการเงินยังไม่มั่นคงนะ กล่าวคือเด็กรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยพอเริ่มทำงานมีเงินเดือนเป็นของตัวเองก็อยากมีคอนโดมีรถซึ่งเป็นสิ่งที่น้อยคนจะสามารถซื้อหาได้ด้วยเงินสด จึงเริ่มเป็นหนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยโดยลืมคิดไปว่าการผ่อนของที่มีราคาขนาดนี้ต้องใช้เวลาหลายปีแต่งานที่เราทำอาจจะไม่มั่นคงเงินออมก็น้อยและอาจเกิดอุบัติเหตุชีวิตขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้นะ โอกาสผ่อนได้ไม่จบย่อมมีสูงอ่านะโอกาสเขาเขียนแปลกๆนะ <laughs> แต่สรุปคืออะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วมีโอกาสผ่อนไม่จบสูงอ่านะครับ ขณะเดียวกันด้วยพลังความมุ่งมั่นแบบไม่กลัวอะไรของคนวัยนี้ ทำให้หลายคนทุ่มหมดหน้าตักคือเหลือเงินใช้ส่วนตัวไม่มากอาศัยการรูดบัตรเครดิตหรือขอสินเชื่อส่วนบุคคลมาใช้สุดท้ายเมื่อสภาพคล่องสะดุดต้องกลายเป็นหนี้เสียเสียประวัติด้านการเงินไม่สามารถขอสินเชื่อได้อีกต่อไปในอนาคตและหลายคนถูกอายัดเงินเดือนส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานเพราะที่ทำงานหลายแห่งไม่รับบุคคลที่ถูกอายัดเงินเดือนเข้าทำงานซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและครอบครัวเป็นอย่างมาก เขาบอกว่าแล้วเราจะเดินหน้าต่อกันอย่างไรนะครับ อ่านะผู้เขียนเขาเลยบอกว่าการทำให้ลูกหนี้และเจ้าหนี้เจรจาตกลงกันได้เป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วนนะปัจจุบันสถาบันการเงินต่างๆมีโปรแกรมช่วยเหลือหลายรูปแบบ ลูกหนี้จึงควรเปิดใจเข้ามาเจรจากับเจ้าหนี้ดีกว่าหลง หลบเลี่ยงเพราะจะนำมาสู่การฟ้องร้องดำเนินคดีต่อศาลได้ซึ่งทำให้การเจรจาหาข้อยุติยากขึ้น เพราะต่างขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกันเออนะครับ คือ โอเคนะก็เห็นด้วยนะครับว่าเรามีปัญหาเราเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้ก่อนเลยแต่ว่า เจ้าหนี้ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยให้ความร่วมมือหรอกมันก็ช่วยแบบกักกักอ่ะนะครับมันก็ช่วยแบบกักกัก โอเคผมสรุปพลาดที่สี่ก่อนแล้วกันพลาดที่สี่คือการเงินการงานยังไม่มั่นคงแต่ว่าซ่า ไม่กลัวไม่กลัวอะไรเลยอ่ะนะคือแบบไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคนที่ไม่ไม่เคยมีปัญหาแบบเนี้ย ใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังหรอก <laughs> นะเตือนยังไงก็ไม่ฟังโดยเฉพาะยกตัวอย่างตัวผมเองนี่แหละสมัยผมเด็กๆ ใครเตือนอะไรผมไม่ฟังโอ้ยแม่งแก่ แก่แล้วแม่งไม่รู้เรื่องเขาไปถึงไหนกันแล้วแม่งกระจอกก็อยู่อยู่กันแบบนี้แหละ กูไม่กระจอก เดี๋ยวกูจะเหนือชั้นกับพวกมึง คือเป็นอย่างนี้ตอนเด็กๆ เป็นอย่างนี้จริงๆ สุดท้ายก็เรียบร้อย เหมือนที่ผู้ใหญ่เขาเตือนนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะบอกว่า คืออย่าเพิ่งก้าวกระโดดอะไรกันมากมายนะ อย่าเพิ่งซ่านะ อย่าเพิ่งซ่า เอางี้ละกัน สรุปก็คืออย่าเพิ่งซ่านะ ถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมอ่ะ นะจะซื้อรถควรจะต้องมีเงินดาวบางส่วน จะซื้อบ้านควรจะมีเงินดาวบางส่วน จะซื้อของนู่นของนี่ก็ยับยั้งชั่งใจก่อนนิดนึงว่ามันคุ้มค่ากับราคาไหม มันคุ้มค่ากับชีวิตไหม เช่นซื้อไปมีประโยชน์อะไรหรือเปล่านะ อ่า นะ ต้อง ต้องพิจารณากันดีๆนะครับ แต่สุดท้ายก็บอกว่า แบงก์ชาติเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ จะ จะพยายามออกนะฮะ โปรแกรมต่างๆมาช่วยลูกหนี้ เช่น ทางด่วนแก้หนี้ คลินิกแก้หนี้นะ มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะ ก็เยอะแยะไปหมดนะ ก็เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยควรนำบทเรียนนะครับ มาออกแบบนโยบาย นะ นี่คือเขาพูดถึงตัวเขาเองนะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายกำกับดูแลนะฮะ ผู้ให้บริการทางการเงิน การคุ้มครองและให้ความรู้แก่ผู้ใช้บริการทางการเงิน และนโยบายสาธารณะอื่นๆ เพื่อให้สุขภาพทางการเงินของประชาชนทั่วไปแข็งแรง ซึ่งจะส่งผลต่อความมั่นคงของเศรษฐกิจและการเงินในประเทศด้วย อ่า นะครับ อันนี้ก็ เป็น คลิปที่สี่นะฮะ จากหนังสือนะฮะ แก้หนี้ครบจบในเล่มเดียว อ่า นะ ก็ติดตามเนื้อหาสาระดีๆจาก playlist นี้กันต่อไป ผมก็พยายามจะทำเป็นคลิปไปเรื่อยๆ ทยอยทยอยนะ ตาม เวลาที่ผมว่างนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆฟัง สำหรับวันนี้ผมไปละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ